ผู้ป่วยไตอักเสบ SLE สามารถที่จะรับการปลูกถ่ายไตได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ โดยสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่รู้นะคะว่าไตอักเสบ SLE คืออะไรนะคะ SLE เนี่ยย่อมาจากคำว่า Systemic Lupus Erythematosus นะคะคำว่า Systemic เนี่ยก็จะหมายความว่าในคนไข้ที่เป็น SLE เนี่ยค่ะจะสามารถที่จะเกิดอาการแสดงในหลายๆอวัยวะนะคะ ไม่เพียงแต่เกิดกับไตอย่างเดียวนะคะสำหรับการที่มีไตอักเสบอื่นๆนะคะ อันนี้เราจะรู้แต่ว่ามีผลกับไตนะคะ เช่นอาจจะมีอาการบวมมีเกี่ยวกับปัสสาวะ หรือว่ามีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติไปนะคะ แต่ว่า SLE ค่ะ นอกจากจะมีอาการอย่างที่หมอเล่าให้ฟังไปตอนต้นได้นะคะ นอกจากนี้อาจจะมีอาการของระบบอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้หลายระบบเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดไปที่ระบบผิวหนังนะคะ ผู้ป่วยอาจจะมีเรื่องของผมร่วงนะคะ หรือว่าจะมีผื่นนะคะ ในผื่นของ SLE ก็จะเป็นผื่นที่บริเวณที่แก้มนะคะ สองข้างนะคะ บางทีก็จะเรียกว่าเป็นผื่นลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อนะคะ บางทีก็จะเป็นผื่นในบริเวณตรงใบหูนะคะ นอกจากนี้จะเกิดอาการได้อย่างอื่นได้อีกนะคะ เช่นไประบบหัวใจนะคะ ไปที่ระบบปอด ไปที่ระบบข้อนะคะ เช่นผู้ป่วยก็จะมาด้วยอาการปวดข้อนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว SLE ค่ะ มักจะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่เจอในผู้ชายได้ไหมก็คือเจอได้นะคะ แล้วก็ SLE ค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะไปอวัยวะไหนนะคะ บางที SLE ก็ไปแค่ระบบข้ออย่างเดียวไม่มาไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตก็มีนะคะ หรือว่า SLE สำหรับผู้ป่วยบางรายก็อาจจะมีแค่ ปัญหาเรื่องซีดโลหิตจางนะคะ มีเกี่ยวกับระบบเลือดอย่างเดียวก็มีนะคะ หรือว่า SLE สำหรับผู้ป่วยบางรายค่ะ ก็เป็นหลายอวัยวะนะคะ เช่นเป็นระบบเลือดก็ได้ ไปเป็นสมองอีกนะคะ หรือว่ามาลงไตอีกนะคะ หรือว่าอาจจะมี SLE แล้วก็เป็นมาเป็นไตอักเสบอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอวัยวะอื่นเลยก็ได้นะคะ โดยการที่จะวินิจฉัยว่าจะเป็น SLE ลงไต หรือว่าเป็นไตอักเสบ SLE เนี่ยค่ะ จะทำได้สองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือจากการเช็คเลือดค่ะ ก็จะดูว่าเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ โดยตรวจเลือดมาค่ะ เจอเป็นแอนติบอดีในเลือดนะคะ จะเรียกว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยไม่ไม่ใช่ภูมิแพ้นะคะ จะเป็นคนละอย่างกันค่ะ อย่างที่สองที่จะเป็นการยืนยันว่าเป็นไตอักเสบ SLE ก็คือจากผลการตัดชิ้นเนื้อไตนะคะ ยืนยันว่ามี SLE มาที่ไตเป็นไตอักเสบ SLE ค่ะ ซึ่งสำหรับท่านใดที่สงสัยนะคะว่าพอเป็น SLE ค่ะ แล้วปรากฏว่ารักษาแล้วไม่ตอบสนองต่อการรักษาจนจำเป็นจะต้องฟอกเลือดไปตลอดนะคะ สามารถที่จะรับการปลูกถ่ายไตได้หรือเปล่า คำตอบสั้นๆเลยก็คือสามารถที่จะรับการปลูกถ่ายไตได้นะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีด้วยนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดท่านจะรับการปลูกถ่ายไตเนี่ยค่ะ เราก็มักจะแนะนำให้รักษาจนโรค SLE สงบแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะคะ หรือว่าช่วงนั้นค่ะได้รับยาเพนิซิลลินน้อยกว่า สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ รวมทั้งไม่มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆในช่วงนั้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับการปลูกถ่ายไตแล้วนะคะ ไตใหม่ที่ใส่เข้ามาค่ะ ยังมีโอกาสที่จะเป็น SLE ได้อีกนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะไม่มากนะคะ บางรายงานก็จะเขียนว่าประมาณสัก สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางรายงานก็จะเป็นประมาณสัก สองถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นกับว่าเป็นการรายงานของการดูวิจัยไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวไตอักเสบอื่นๆค่ะ SLE จะเป็นไตอักเสบอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเป็นไตอักเสบซ้อนทับในไตที่ปลูกใหม่น้อยกว่าไตอักเสบอื่นนะคะ นอกจากนี้ก็จะพบว่าแม้ว่าสมมุติว่าปลูกถ่ายไตไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็น SLE ใหม่อีกรอบนึงเนี่ยค่ะ โอกาสที่จะสูญเสียไตรอบใหม่ ก็คือต้องกลับไปฟอกเลือดใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็การที่ว่าจะเป็นไต SLE ใหม่อีกรอบหนึ่งในไตใหม่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นได้ตั้งแต่ในสัปดาห์แรกๆเลยที่ปลูกถ่ายไตนะคะ ไปจนถึง เก้า ปีเลยนะคะ โดยค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่การปลูกถ่ายไตไปแล้วประมาณ สาม ปีค่ะ ทีนี้เราจะรู้ยังไงนะคะว่าท่านมีโอกาสที่จะมี SLE เกิดซ้อนทับมาในไตใหม่มากน้อยเท่าไหร่นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับผลเลือดที่เขาจะเรียกว่า พี อาร์ เอ นะคะ ผลเลือดตัวนี้จะเป็นผลเลือดที่คุณหมอจะสั่งตรวจตอนที่ท่านรับการปลูกถ่ายไตนะคะเขาจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าค่า พี อาร์ เอ ค่ะยิ่งสูง อันนี้ก็จะแปลความว่าจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะปลูกถ่ายไตได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือคุณหมอจะเป็นผู้พิจารณานะคะ บางท่านก็คือ พี อาร์ เอ สูงพอสมควร แต่ว่าก็อาจจะเหมาะสมกับท่านณขณะนั้น คุณหมอก็จะอาจจะแนะนำให้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตได้นะคะ อันนี้จะมีรายละเอียดแบบเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการที่คุณหมอจะเป็นผู้พิจารณานะคะ เพียงแต่ว่าในรายงานเขาก็เล่าให้ฟังว่าในคนไข้ที่ถ้าเกิดว่าก่อนจะรับการปลูกถ่ายไตแล้วปรากฏว่า พี อาร์ เอ ของท่านสูงเนี่ยค่ะ โอกาสที่จะมี SLE เข้ามาในไตใหม่มากขึ้นนะคะ อย่างอื่นเกี่ยวข้องไหม อย่างเช่นว่าเป็น SLE ที่อาการก่อนที่จะรับการปลูกถ่ายไตมีอาการรุนแรงมากๆเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ หรือว่าไตของผู้บริจาคค่ะจะเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นไตของผู้บริจาคที่เสียชีวิตแล้ว หรือว่าไตของญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ หรือว่าการที่ว่าไปฟอกเลือดไตตั้งนานนะคะ รอที่จะปลูกถ่ายไตนาน ระยะเวลาที่รอในการฟอกเลือดไตก่อนที่จะปลูกถ่ายไต อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการที่จะทำให้มี SLE ซ้อนทับนะคะ ก็สรุปอีกทีนะคะว่าสำหรับผู้ป่วย SLE ลงไตนะคะ ที่รับการฟอกเลือดหรือล้างไตทางช่องท้องนะคะ เป็นไตระยะสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านสามารถที่จะรับการปลูกถ่ายไตได้นะคะ โดยรายละเอียดแล้วก็ความเหมาะสมในการที่จะรับการปลูกถ่ายไต อันนี้คุณหมอจะเป็นผู้พิจารณาให้ท่านอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ในวิดีโออื่นๆนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ